สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับชาวตุลได้เป็นไพ่4ไม้5ไม้ Knight ถือไม้ แล้วก็เป็นไพ่8ดาบ King ถือเหรียญ Page of Wands Page of Cup 10ถ้วย 10ดาบ 3เหรียญอิทธิพลใต้สำรับเด็กถือเหรียญโอเคครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคืออยากจะบอกว่าชาวตุลลัคนาตุลในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับจนมาถึงช่วงกลางเดือนเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการใช้ชีวิตเนื่องจากอิทธิพลของดาวอังคารเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนกัมมะแล้วทำมุมฉากกับดาวอาทิตย์ที่ตั้งรับอยู่ที่ลัคนาตุลทำให้เกิดลักษณะของการมีแรงขับเคลื่อนนะครับมหาศาลเลยพูดง่ายๆคือต้องระมัดระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งหรือการพูดจาหรือทำอะไรเนี่ยมันมักจะเกิดในเรื่องของปัญหานะครับแล้วก็เกิดในเรื่องของสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังนะครับที่จะต้องมีอะไรเข้ามากระทบกับตัวคุณแต่ในช่วงประมาณ 16-17 พฤศจิกายนเหตุการณ์ทั้งหมดจะค่อยๆบรรเทาลงนะครับเริ่มมีสถานะที่โอเคขึ้นดูดีขึ้นเริ่มมีพลังงานของการจบบางสิ่งแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมก็ได้เช่นกันนะครับที่เรามาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันบ้างนะครับไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตอนนี้ชาวราศีตุลลัคนาตุลอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้างที่เข้ามาอย่างที่บอกไปว่าดาวอังคารเนี่ยตั้งฉากกับดาวอาทิตย์ที่อยู่ลัคนาและก็อยู่ในภพเรือนการงานของคุณเกิดไพ่ใบนี้เลยนะครับ Five of Wands ตรงมากๆเลย โหราศาสตร์ไทยกับไพ่ตรงกันเลยบอกว่าจะมีปัญหามีประเด็นนะครับเข้ามาถึงตัวแล้วก็อาจจะทำให้เกิดในเรื่องของสิ่งที่ทำให้เรามีแบบความหงุดหงิดความรู้สึกไม่โอเครู้สึกมีปัญหามีคนคอยทะเลาะกับเราอยู่ตลอดเวลาหรือทำอะไรก็มักจะไม่ค่อยแบบได้รับความรู้สึกที่แบบเท่าเทียมอ่ะเพราะว่าดาวอังคารเป็นนิจข่มอยู่ในเรือนกัมมะอยู่นะครับแล้วส่งกระแสสัมพันธ์ถึงลัคนาทำให้เรามีความรู้สึกอึดอัดมากๆเลยกับในเรื่องของความรู้สึกที่จะต้องมีประเด็นแล้วก็ปัญหากันแต่นะครับดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากภพเรือนลาภะเขากุมลัคนาของคุณนะได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ด้วยจึงทำให้ ต้านรับอยู่ในระดับหนึ่งนะครับตรงที่ว่าการงานเนี่ยได้องค์เกณฑ์คือหมายถึงความมั่นคงความเข้มแข็งความถาวรก็เลยได้ไป4ไม้นะครับถึงแม้เราจะมีปัญหามีประเด็นแต่ในเรื่องของความสำเร็จหรือในเรื่องของการที่จะพัฒนาการเติบโตความโดดเด่นยังมีต่อเนื่องนะครับมีพลังงานมี energy กับการที่เราจะไปสู่ความสำเร็จได้คุณยังมี passion มีวิสัยทัศน์มีในเรื่องของ การคิดการทำการตัดสินใจค่อนข้างดีจากดาวอาทิตย์ที่กุมหลักอยู่นะครับในช่วงแรกเนี่ยมันก็ค่อยๆมีโอกาสแนวโน้มของความสำเร็จได้จากนั้นดาวโชคลาภเนี่ยจะโคจรออกไปที่เรือนการเงินนะครับในช่วงประมาณวันที่16หรือ17พฤศจิกายนนะครับดังนั้นเนี่ยโชคลาภจะมาเต็มดังนั้นช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงของการที่เรายังต้องใช้ในเรื่องของการค่อยๆระมัดระวังตัวแต่ว่าการเจริญเติบโตความมั่นคงการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมนะครับยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ยังมีคนคอยช่วยเหลือยังมีสิ่งที่มันแบบ เป็นสิ่งที่ยังทำให้เรามีการพัฒนาการเติบโตที่ดีได้เพียงแต่ต้องระมัดระวังคนโดยภาพรวมหรือสังคมที่อาจจะมีประเด็นหรือปัญหาหรือการงานที่มีความยุ่งยากความยากลำบากที่เข้ามาหาตัวคุณได้แบบนี้เป็นต้นมันอาจจะทำให้เราค่อนข้างวิตกกังวลและมืดแปดด้านในช่วงขณะหนึ่งแต่พอดาวอาทิตย์ย้ายไปในช่วงประมาณวันที่16 17นะครับ10ดาบมามันจะจบปัญหาลง10ดาบเนี่ยกลับกลายเป็นการจบปัญหาเป็นการเคลียร์ปัญหาได้จบปัญหาได้แล้วเราก็ move on ไปต่อกับในเรื่องของความรู้สึกดีๆเด็กถือไม้บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการปรับการเปลี่ยนแปลงมีการยกย้ายในเรื่องการงานเกิดขึ้นได้นะครับหรือว่าอาจจะไปเริ่มต้นในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งก็ได้ไพ่ของการเริ่มต้นมีทั้งหมด3ใบคือ เด็กถือเหรียญเด็กถือไม้เด็กถือถ้วย เหลือเด็กดาบไม่ขึ้นนะครับแสดงว่าครบหมดเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมีพลังงานมี energy ดีๆที่จะไปต่อในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งต่างๆเหล่านี้แสดงว่าคุณกำลังจะจบปัญหานะครับกับความทุกข์ความวิตกอะไรที่ยังมองไม่เห็นหนทางอะไรที่ยังมองไม่เห็นโอกาสกำลังจะจบไปและคุณจะได้โอกาสใหม่ๆจากไพ่สามเหรียญเกิดขึ้นสามเหรียญหมายถึงโอกาสที่คุณจะได้รับหมายถึงจะมีคนมาดิวมาทำธุรกิจด้วยมาอะไรแบบเนี้ยมันทำให้เรามี สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับในเรื่องของ สิ่งต่างๆเหล่านี้มากขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าชาวราศีตุลและก็ลัคนาตุลกำลังจะมีการเติบโตการพัฒนาไปในทิศทางที่โอเคขึ้นดูดีขึ้นและก็สามารถที่จะไปต่อกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นดีขึ้นนะครับนะประมาณนี้เลยดังนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลจนเกินไปในช่วงแรกนะครับพอในช่วงกลางๆ จนถึงปลายเนี่ยจะค่อยๆ โอเคขึ้นในระดับที่เราสามารถที่จะแบบมีข่าวดีเด็กถือถ้วยคือการมองโลกในแง่ดีมีข่าวดีมากขึ้น10ถ้วยบางครั้งคุณอาจจะต้องไปพักผ่อนหย่อนใจหรือไปเปิดหูเปิดตาบ้างก็น่าจะดีนะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเราเหนื่อยล้าเราสู้กับปัญหามาเยอะเราสู้กับสิ่งที่เรามองไม่เห็นมาเยอะบางทีมันเปลืองในเรื่องของทรัพยากรกับสภาวะอารมณ์และจิตใจของเรามากจนเกินไปมันทำให้เราต้องการที่จะฟื้นฟูในเรื่องของสภาวะความรู้สึกในสิ่งต่างๆถ้าพักผ่อนหย่อนใจบ้างอะไรบ้างมันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้นดูมีความหวังใหม่ๆดีๆเกิดขึ้น10ถ้วยยังไงมันก็ยังมีข่าวดีเข้ามาได้นะครับยังคอยมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมทำให้เรามีพลังงานที่จะขับเคลื่อนไปในสู่ความสำเร็จในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การเงินกันบ้างนะครับอิทธิพลการเงินสำหรับชาวตุลลัคนาตุลเนาะการเงินของคุณขึ้นไพ่คิงถือเหรียญคิงถือเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่เราสามารถจะคิดทำบริหารจัดการในเรื่องของสภาวะการเงินได้ค่อนข้างโอเคค่อนข้างดีนะครับแถมยังมี3เหรียญเข้ามาด้วยคืออยากจะบอกว่าคุณสามารถ money management ในเรื่องการเงินได้ดีขึ้นละยังสามารถที่จะมีในเรื่องของการเงินที่ได้รับการยอมรับการสนับสนุนการส่งเสริมการผลักดันให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างที่บอกว่าดาวการเงินของไม่ใช่ดาวราพะกำลังจะโคจรเข้าไปทับในเรือนการเงินคุณจะพูดอะไรติดต่ออะไรสื่อสารอะไรมักจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีมีคนช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนและแถมยังพูดแล้วได้เงินได้ทองพูดแล้ว เหมือนกับเป็นวาจาสิทธิ์อะเหมือนพูดแล้วมันมีได้รับการ ยอมรับที่ดีหรือพูดแล้วเป็นหลักเป็นฐานมั่นคงมากขึ้นอะไรประมาณนี้คิงถือเหรียญคือการคิดการทำการบริหารการจัดการในเรื่องของสินทรัพย์ในเรื่องของการเงินหรือหมุนเงินได้ค่อนข้างดีมากๆเลยและใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงาน service นะครับหรือว่างานบริการนะหรือว่างานดิวต่างๆจะประสบความสำเร็จดีมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณเองอาจจะดูมีเสน่ห์เมตตาในเรื่องของคำพูดมีเสน่ห์เมตตาในเรื่องของการกระทำต่างๆอะไรแบบนี้มันจะเป็นสิ่งที่ดีมากขึ้นเลยแล้วทุกอย่างมันก็จะค่อยๆไปต่อในเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นที่ดีมากๆคิงถือเหรียญเพราะว่าการเงินค่อนข้างหมุนได้สะพัดแล้วก็ดีสุดๆไปเลยนะครับนะอย่างที่บอกไปว่างาน service งานบริการต่างๆหรืองานดิวต่างๆเนี่ยนะครับตัวแทนนายหน้าประกันต่างๆเนี่ยจะดีมากนะครับถือว่าได้รับการสนับสนุนและการส่งเสริมได้รับการ ผลักดันจากบุคคลอื่นที่ดีและได้รับการยอมรับที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นบอกเลยว่าทำดีมีผลเนาะแบบนี้เป็นต้นแต่สิ่งที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลอาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยก็คือเรื่องของการมีปัญหาแล้วก็ทะเลาะกันบ้างหรือว่าในเรื่องของหุ้นส่วนคู่ค้า partner ต่างๆอันนี้ยังคงต้องระมัดระวังอยู่บ้างและก็ระมัดระวังอีกนิดนึงคือเรื่องของ สุขภาพนะครับอาจจะมีในเรื่องของการปวดแข้งปวดขาปวดเนื้อปวดตัวตาม สิ่งต่างๆหรือเป็นออฟฟิศซินโดรมต่างๆแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลยังคงต้องระมัดระวังอยู่พอสมควรนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่ออีกสักนิดหนึ่งมีไพ่เด็กถือเหรียญเกิดขึ้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางสิ่งบางอย่างเนี่ยรีบเร่งมากไม่ดีนะครับเราต้องเป็นกระบวนการเป็นขั้นตอนเป็นในลักษณะของการตกผลึกตัดสินใจเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆปรากฏแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นทำให้การเงินหรือว่าการงานหรือว่าอะไรแล้วแต่เนี่ยมันกำลังจะฟื้นฟูกลับมามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีแล้วทำให้ชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลนั้นสามารถที่จะปลดเปลื้องสิ่งที่มันเป็นความทุกข์หรือสิ่งที่มันเป็นปัญหาจะขจัดไปจะคลี่คลายไปหรือว่าโอเคดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานแล้วก็เป็นในเรื่องของการเงินการงานก็สี่ไม้นะความมั่นคงยังมาเต็มเนาะการเงินก็ยังสามารถบริหารจัดการได้ดีขึ้นนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะดังนั้นปัญหาก็จะจบได้นะทุกอย่างโอเคอยู่ถ้าเราพยายามมีสติกับการดำเนินชีวิต ก็ฝากไว้สำหรับการอ่านไพ่ครั้งนี้เป็นการอ่านแบบโดยพื้นรวมนะครับไม่ใช่ดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงดวงโดยรวมเท่านั้นไม่ใช่ดวงส่วนตัวส่วนใครต้องการติดต่อดูดวงส่วนตัวต้องแอดไลน์ได้ที่ Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ